นี้มี ภิกษุไป เจอพระสูตรนะ ภิกษุไป พบพระสูตรที่ พระเจ้าตำหนิ ภิกษุที่ ไป ชื่นชม นะ สมณพราหมณ์เหล่าอื่น เคยอ่านพระสูตรที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของ อนุตตริยะ6ประการกับอนุตตริยะ6ประการ นะ การได้เห็นการได้ฟัง นะ การได้ศรัทธาการได้ศึกษา นะการได้บำรุง การได้ ระลึกถึง ในสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ประพฤติผิดนะซึ่งพระองค์ก็บอกว่าเป็นกิจเลว เป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะไม่เป็นไปพร้อมเพื่อ ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานนะเพราะพระองค์ไม่ต้องการให้เราเข้าไปเสพคบกับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ อันนี้ได้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง นี้เป็นภิกษุในธรรมวินัยเป็นปัจฉาสมณะของพระพุทธเจ้า เดินตามพระเจ้าเนี่ยเข้าไปบิณฑบาตนะ แต่ไปเห็นนักบวช ลัทธิอื่น นะ แล้วก็ คิดในใจชื่นชมนะ พระเจ้ารู้ความคิดนะตำหนิ ว่า เธอเนี่ยยังนับว่าเป็น สมณะสักยะปุตติยะได้ไหม นะ ก็คือเธอยังนับว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือเปล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้โยมต้องทราบว่าพระเจ้าให้เรียกว่าสมณะสักยะปุตติยะ บุตรของสมณะในสักยะตระกูล แต่ไปคิดสรรเสริญ นะ สมณะเหล่าอื่น นะเนื้อความเป็นอย่างนี้ ดูก่อนภัควะ สมัยหนึ่งเราอยู่ที่นิคม แห่งชาวถูลูชื่อ อุตรกาในถูลูชนบท ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้าเรานุ่งแล้วถือบาตรและจีวร มีโอรสเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะ นะเป็นปัจฉาสมณะ โอรสของเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะ นะ เป็นปัจฉาสมณะ นะเป็นพระผู้ที่เดินติดตามไปด้วย เข้าไปบิณฑบาตที่อุตรกานิคม นะสมัยนั้นมีอเจลกะคนหนึ่ง ชื่อโกรักขัตติยะ ประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่ากินอาหารที่กอง บนพื้นด้วยปาก ดูก่อนภัควะ โอรสเจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะ ได้เห็นแล้วจึงคิดว่าเขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง นะ ครั้งนั้นเราได้ทราบความคิดในใจของโอรส เจ้าลิชวีชื่อสุนัขตะด้วยใจแล้ว จึงกล่าวกับเขาว่าดูก่อนโมฆบุรุษ กล่าวกับภิกษุลูกศิษย์นะ ภิกษุที่เข้ามาบวชในธรรมวินัยนี่แหละที่เดินตามผู้เจ้าเนี่ยนะผู้เจ้าว่าเลยว่าเป็นโมฆบุรุษนะ พระองค์บอกดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังจักปฏิญาณตนว่าเป็นสักยะบุตรอยู่หรือ นะ นี่แค่คิดนะ ยังถูกตำหนิขนาดนี้นะ แล้วก็ดูเรื่องของ ที่ สาติเกวัตบุตร บอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดผู้เจ้าก็ ตำหนิเป็นโมฆะบุรุษเหมือนกัน เพราะผู้เจ้าไม่เคยสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนะสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ นะ เพราะนั้น อันเนี้ย ก็เลย หมู่คณะสงฆ์เลยพิจารณากันว่า แล้วอย่างนี้ผู้ที่ไปทำเดรัจฉานวิชา นะโอ้โหไม่หนักเข้าไปเลยนี่ใช่ไหม ขนาดแค่ชมสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะนี่ไปประพฤติวัตรของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเลยนะ เพราะเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขา ที่พระเจ้าบอกว่า สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีบ้านเรือนการทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทยการทำพิธีในที่ปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือน นะการพ่นน้ำมนต์การบูชาเพลิงเนี่ย ทำน้ำมนต์บูชาไฟทำพิธีในที่ปลูกเรือนนะการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนะ นี่ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะ นี่สุนัขตะแค่คิดนะชมว่าโอ้ สมณะผู้เนี้ยที่ทำตัวเป็นแบบสุนัขอ่ะเดินด้วยข้อศอกหัวเข่าแล้วก็กินอาหารตามพื้นที่เขากองไว้ นะ สุนัขตะที่เป็นปัจฉาสมณะเขามองว่าเนี่ยคือพระอรหันต์ นะแสดงว่าเป็นพระบวชใหม่ไง ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะว่าโอ้พระอรหันต์รูปนี้ดีจังเนาะ อย่างนี้ พระเจ้ารู้ความคิดนะ <laughs> ตำหนิเนี่ยหันมาบอกแล้วเธอยังจะนับว่าเป็นสมณะสักยะปุติยะได้ไหมเนี่ย นะ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยมีในอริยวินัยนะ ไปเรียนคัมภีร์เดรัจฉานวิชาเรียนคัมภีร์โลกายตนะ นะ พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำของตถาคต เธอยังจะไปศึกษาคำคนอื่นอยู่ไหม เธอยังพอจะนับว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่เนี่ยโดนอีกเหมือนกันเห็นไหม จะไล่ออกจากภิกษุแล้วก็ปรับอาบัติทุกกฎแก่ภิกษุผู้ ไปศึกษาไปทำตรงนี้นะไปเรียนไปศึกษา นี่ทีนี้เราก็มองไปถึงผู้ที่ทำเดรัจฉานวิชา ดังนั้นผู้ที่ทำเดรัจฉานวิชานอกจากทั้งเรียนทั้งศึกษาทั้งนำเอามาปฏิบัติและนำเอามาเผยแผ่ โอ้ หนักไหมเนี่ย จะหนักกว่าแค่คิดนะหนักกว่าแค่พูดนะที่สาติพูด นะ หนักกว่าที่ไปศึกษา นี่เอาหนังสือเข้ามานั่งอ่านนั่งศึกษานี่ยังโดนเลยนะเนี่ยนะศึกษาเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชาเขาทำกันยังไงเนาะใช่ไหม ยังถูกปรับอาบัติทุกกฎเลย ใช่ไหม แล้วยังถูกผู้เจ้าว่าพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือเปล่า นะ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับภิกษุที่ทำเดรัจฉานวิชาทั้งหลายนะ ที่ประกอบซึ่งมิจฉาอาชีวะนะแล้วถูกใส่ชื่อซะสวยหรูเอาชื่อของผู้เจ้าไปปะด้วยนะ เป็นพุทธาอะไรต่ออะไรโออนุภาพของพุทธนะคำสอนของผู้เจ้า เนี่ยพุทธบริษัทสับสนนะเพราะถูกทำโดย ลูกศิษย์ผู้เจ้าเอง ซึ่งต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตนะก็ไปปลุกเสกนะ เอ๊ะมันมีหนังสืออะไรนะ มีหนังสือในห้องงานทำอ่ะหยิบสงสัยไม่ได้หยิบมานะ มันจะมีพิธีปลุกเสกต่างๆเนี่ยนะเป็นหนังสือเขาส่งมาให้ แล้วก็ <coughs> จะมีเครื่องรางของขลังแบบต่างๆ ขายในราคานะ อาตมาเห็นเศษก้อนหินน่ะแล้วก็เขียนยันอะไรไปหน่อยนะ บอกเนี่ยก้อนละ 1,900 นะไปซื้อเศษก้อนหินกันนะ แล้วก็มี พระปั้นเป็นดินนะเอาดินมาปั้นเป็นรูปพระเล็กๆเนี่ย 59,000 แค่เนี้ยนะ โยมดูซิว่านี่คือลักษณะที่พระเจ้ามองว่านี่คือมิจฉาอาชีวะกำลังหาเลี้ยงชีวิต ด้วยมิจฉาด้วยวิธีการที่ผิด อย่างนี้ เนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยโยม นั้นพระเจ้าเนี่ยมอง ลึกลงไปในจิตใจของ <coughs> ภิกษุออกแล้วว่า มันมีกิเลสในเรื่องนี้นะ แล้วก็บัญญัติห้ามไว้เป็น สัมปันนศีลาศีลสมบูรณ์ของพระ ห้ามพระเนี่ยไปทำ แล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างนะ อุตส่าห์บอกหมดเลยนะการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกนะการทำน้ำมนต์การทำพิธีในที่ปลูกเรือนการบวงสรวงการบนขอลาภผลต่อเทวดา การแก้บนการสอนมนต์กันผี นะ มีแจกแจงไว้หมดเลย แต่ณวันนี้เราเอา นอกจากเอาความรู้เอาพิธีกรรมนะ ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นขึ้นมาเป็น พิธีกรรมของ พระพุทธเจ้า ซึ่งผู้เจ้าทั้งปฏิเสธทั้ง <laughs> บัญญัติเป็นศีลเป็นวินัยห้ามภิกษุทำ เนี่ยนะ นั้นถ้าอยู่ในครั้งพุทธกาลก็คงจะถูกตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษเหมือนกัน แล้วก็จะถูก บอกว่าเธอยังพอจะนับเป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่นะ นั้นตอนนี้เรา มีลักษณะที่ เรามองว่าเป็นภิกษุด้วยเครื่องแบบแค่นั้นเองนะ เราไม่ได้มองถึงข้อประพฤติวัดปฏิบัตินะ กายวาจาจิตนะที่พระเจ้าบอกว่าต้องมีศีลสิกขานะมีจิตสิกขานะ เหมือนกับภิกษุทั้งหลายนะปัญญาสิกขาเนี่ย โยมดูก้อนดินเนี่ยนะ ก้อนเล็กๆ 59,000 ใช่ไหม แล้วก็ ก้อนอะไรก้อนหินน่ะก้อนหินธรรมดาเนี่ยนะใสๆหน่อยนะ แล้วเอามาใส่ยันเนี่ยนะ อันนี้เท่าไหร่ 1,900นะ 1,900เข้าไปแล้ว แล้วไอ้นี่ 59,000แล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นแสนเป็นล้านก็มีนะ มันหากินได้นะโยมเนี่ย ไอเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะ ก็มันถึงแบบว่า เฟื่องฟูไง นะ มันเป็นเรื่องทางโลกแต่ถามว่าหลุดพ้นได้ไหมมันไม่ได้แล้วได้ผลจริงไหมไม่ได้เพราะพระเจ้ามองว่าเป็นเดรัจฉานวิชา ถ้ามันนี้มันได้จริงนะหลักกรรมที่พระเจ้าบัญญัติก็ผิดหมด แสดงว่าศาสดาเราบัญญัติเรื่องกรรมผิด นะผลของกรรมเกิดจากก้อนดินนี้บันดาลนะใช่ไหม และก้อนดินนี้เกิดจากอะไร <coughs> เกิดจากเอามาปั้นเสร็จแล้วก็มีคนเข้าไปไล่มนนะมันตะมันตานะการไล่มน แบบของพราหมณ์ไตรเพศ แล้วก็อ้าวอย่างนี้เอากระโถนมาตั้งไล่มนไปนั่งไล่มนไล่มนกระโถนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอ้าวโยมเอาไปบูชาที่บ้าน ใช่ไหม แต่อันนี้มันถูกปั้นเป็นกระโถนดูไม่ดีนะต้องปั้นเป็นรูปอะไรสวยๆหน่อยใช่ไหมก็เลยดูดีขึ้นนะแล้วเอาไปบูชากันอย่างนี้ หรือไม่ก็เอาน้ำมาตั้งเอาน้ำมาเสร็จแล้วก็ไล่มนไป ไล่มนไล่มนเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วโยมเอาไปกิน นะเอาไปอาบเอาไปดื่มอย่างนี้ มันสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม แสดงว่าน้ำบันดาลอะไรได้นะมันมีน้ำบันดาลใช่ไหม มันเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิข้อที่หนึ่งคืออะไรที่พระโสดาบันจะต้องละได้ กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลนะ ผู้เจ้าบัญญัติไว้อ้าวผู้เจ้าก็บัญญัติผิดสินะแล้วถามที่เขากำลังใช้ความเพียรนั่งทำอยู่เนี่ย เป็นบัญญัติของใครพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือเปล่าไม่ใช่ ผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติ นะ นั้นจริงๆแล้วเขาต้อง <coughs> เอาชื่ออื่นมานะเขาต้องไปหาคนบัญญัติให้ได้ถ้าเขาหาคนบัญญัติไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องใช้คำว่านี้เป็นพิธีกรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น แต่ลูกศิษย์ผู้เจ้าขอทำหน่อย เราจะได้ชัดเจนไปใช่ไหม ทายาทแห่งธรรมะของตถาคตขอ กระทำพิธีของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นอย่างนี้ นี่ก็วัดศรัทธาของญาติโยมนะคือเวลาประกาศต้องประกาศให้ชัด แต่ตอนนี้ไม่ประกาศไง คุมเครือแล้วแถมใส่ชื่อว่าเป็น พิธีกรรมของผู้เจ้านะเอาให้เครดิตนะ ข้อวัดของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นโดยเอาโลโก้ผู้เจ้าไปใช้ นะทำให้คนที่ไม่ได้ศึกษาเนี่ยเกิดความสับสนว่าเอ๊ะอะไรคือถูกต้องนี่คือปัญหานะ นั้น หูดีตาดีกันหน่อยนะ พยายามเราถึงพยายามให้หลักฐานข้อมูลที่เก่าที่สุดนะที่ถูกต้องที่สุดนะ สืบทอดกันมา 2,000 กว่าปีหลักฐานที่เป็นพุทธวจนะ นะที่ถูกต้องที่สุดนั้นในโลกมีอยู่ที่ไหนนะ เราก็เคยไล่เลียงไปให้ทราบแล้ว นี่ก็เลยเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า นี่แค่ไปชมยังโดนผู้เจ้าว่าขนาดนี้ นั่นแสดงว่าเราเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยพระในครั้งพุทธกาลก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ บวชเข้ามาเนี่ยโอ้เห็นคนประพฤตินะเดินบนหนามนอนบนหนามเป็นชีเปลือยก็ไปชมเขาโอ้นี่คือพระอรหันต์นะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ คนในยุคนี้เราก็ยัง อาจจะยังดีนิดนึงนะ <laughs> ยังพออาจจะพอแยกแยะได้นะ แต่ก่อนนี้เขาก็เห็นใครทำอะไรแปลกๆนี่ก็คือคงคือพระอรหันต์เลย เป็นอย่างนี้ ไม่รู้คุณธรรมที่ทำให้คนเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์แยกไม่ออกแยกไม่เป็น นั้น โยมพิจารณาดีๆนะอย่าไปมัว ว่า เอ๊ะสังคมเขาทำกันเราจะไม่ทำหรือเปล่า สวรรค์นรกนิพพาน อยู่ที่โยมเองนะ สังคมมาช่วยให้โยมพ้นนรกไม่ได้นะ นั่นโยมพิจารณาดีๆนะ โยมจะจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิก็ตัวโยมเองนะ เพราะนั้นโยมเกิดมาเนี่ยเจอคำสอนพระศาสดาแล้วไม่เอานี่คือช่วยไม่ได้นะ โอกาสที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้เจอคำสอนพระศาสดามันก็ยากพอสมควรอยู่แล้วเนาะ แล้ว <coughs> ถ้าไม่ใช้โอกาสนี้ก็อันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ นั้นอาตมาก็เพียงแต่แยกแยะให้พวกเราเห็นพวกเราทราบ ว่าอะไรคือสิ่งที่ศาสดาสอนอะไรคือสิ่งที่ศาสดาตำหนิไม่ได้สอนเอาไว้ ดังนั้นมันเป็นการวัดความเลื่อมใสอย่างยิ่งนะความศรัทธาที่อย่างลงมั่นไหมในองค์ตถาคต พวกเรามีตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนไหมเลื่อมใสอย่างยิ่งนะถึงที่สุดโดยส่วนเดียวในตถาคตหรือเปล่า หรือยัง นะถ้ายังโยมก็เป็นโสดาบันยังไม่ได้ เพราะว่าโยมยังเห็นว่าความรู้ของคนอื่นมีคุณค่าและความรู้ของคนอื่นนั้นเป็นหนทางหลุดพ้นได้ไหมไม่ได้โยมก็หลุดพ้นไม่ได้มันจะพ่วงต่อกัน เมื่อโยมศรัทธาผู้เจ้าไม่พอนั้น นะโยมก็จะไปเห็นความสำคัญคนอื่นและคนอื่นนั้นบัญญัติธรรมวินัยเพื่อให้หลุดพ้นได้ไหมมันไม่ได้โยมก็จะไม่ได้ไปด้วย นะนี่มันพ่วงกันอย่างนี้ ดังนั้นอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มันมีผลหมดนะ ศรัทธาอันดับแรกเลยโยมศรัทธาผิดก็ไปผิดเหมือนกัน พุทธเจ้าจึงบอก <coughs> อนุตตริยะ6ประการ เนี่ยได้เห็นสมณพราหมณ์ที่ประพฤติผิดนะมีความเห็นผิดเนี่ยไปเห็นอเจลกะเห็นนะคลานเป็นสุนัขนะประพฤติวัดแบบสุนัขกินอาหารตามพื้นเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดนะ แล้วดีไม่ไปฟังธรรมเขาอีกนะไอ้พวกนี้ก็สอนธรรมะนะ แล้วมันจะเป็นธรรมะเพื่อการหลุดพ้นไหมเนี่ยเราไปชื่นชมก็โอ้สงสัยเป็นพระอรหันต์เนี่ยศรัทธาไหนขอฟังธรรมหน่อยสิการหลุดพ้นทำยังไงนิพพานเป็นยังไง เนี่ยพอดูอย่างนี้แล้วก็น่าสงสารคนที่ยัง เข้าไปในพิธีปลุกเสกอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายนะโยม ผู้เจ้าถึงบอกว่า สมณะที่นำพามหาชนไปในทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มรรคผิดปฏิปทาผิดเนี่ยมันจะเกิดผลเสียต่อมหาชนเป็นจำนวนมาก คือไปอ้างแต่ว่า ยังขาดเงินสร้างโบสถ์สร้างศาลา อาตมาว่ามันไม่จำเป็นยิ่งไปกว่าการสร้างสัมมาทิฏฐิให้กับมนุษย์ นะ โบสถ์วิหารมัน สอนอะไรเราไม่ได้หรอกโยมนะ ตัวธรรมะที่ถูกต้องเนี่ยมันสอนมนุษย์ให้พ้นจากความแก่เจ็บตายได้